หลายคนอิจฉาจิ้งจกนะ นะครับดูสายตามันนะครับ คนรักกำลังจะตายก็เสียใจเป็นธรรมดา มือจะหลุดจากกันแล้ว ไม่อยากกดต่อเลยนะเนี่ย
เละเลย ตัวนั้นต้องเป็นแฟนมันแน่ๆเลยเนี่ย
นี่จะจับมือกันครับ ใจขาดก่อน แฟนเราหาอย่างนี้หน้านี้มาทุกวันเลย หาไม่มีเลยใช่ไหม อ่ะอันนี้ความรักของจิ้งจกนะความรักที่มีอานุภาพครับต่อไป นี่อยู่ใน YouTube เขาก็เปิดกัน เมื่อกี้ความรักของจิ้งจกทีนี้ความรักของแม่กบมั่ง ครับ ลูกอ๊อดหรือลูกกบเนี่ยกำลังจะตายด้วยแสงแดดที่แผดเผา ตามหลักการของธรรมชาติ แม่กบตัวหนึ่งเอาเท้าแม่กบนี่อ่อนหรือแข็ง เหมือนจอบไหม เหมือนเสียมไหมเหมือนไม้ไหมแต่แม่กบเอาเนื้ออ่อนๆของตัวเองนี่เขี่ยดินทีละนิด สาเหตุเพราะว่าแม่กบมองเห็นว่าลูกกำลังจะตาย แสงแดดก็เพิ่มความรุนแรงความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ อะไรที่ทำให้แม่กบตัวนี้ยอมเสียสละและเอาเนื้ออ่อนๆของตัวเองทำหน้าที่เหมือนจอบเหมือนเสียมท่าน แล้วระยะทางทำไมมันไกลแล้วมันไม่ใช่ใกล้สำหรับกบตัวเล็กๆ แต่ชีวิตของคนข้างหน้าอีก100 กว่าตัวเนี่ยชีวิตของลูกอยู่หน้าอีก100 กว่าตัวมันสำคัญเห็นไหมฮะ มันไม่ใช่ใกล้นะระยะทางมันไกล อะไรคือแรงผลักดันให้เขาทำงานนี้จนสำเร็จก็ตอบว่าความรัก นั้นความรักนี่ทรงพลังมากไม่ใช่ความรักที่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นความรักที่ ยิ่งใหญ่ อานุภาพของความรักทำให้ลูกกบรอดชีวิต100 กว่าตัว นี่อานุภาพความรักนะฮะเพราะฉะนั้นความรักนี่ทรงอานุภาพมากความรักของหนุ่มสาวเป็นยังไง
แสงดาว หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า จะมีชีวิตอยู่ได้แค่60 วันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้
นี่พลังแห่งความรักครับ
เธอพูดกับศรัทธาชายหนุ่ม
แล้วความรักก็จะทำให้เราชนะได้ทุกอย่างจริงๆน่าเสียดายมากนะครับยาสมุนไพร
ทำไมทำไป
ด้วยความโมโหตัวเองนะไม่ใช่โมโหใครโมโหตัวเอง
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก สิ่งที่คนเราต้องการ คืออะไร
และด้วยความรักผู้ชายคนนี้ก็กลับมาหาแฟนของเขาอีก
ชายหนุ่มกลับมาหาเธอ
แม้ว่าเขาจะมีเวลาได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้เพียงไม่ถึง1 เดือนก็ตาม
และขอเธอแต่งงาน
แต่งงานทั้งที่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไม่ถึง1 เดือนนะไม่ถึง30 วัน แล้วเหลือเวลาอีก10 กว่าวันเขาก็ใช้ชีวิตกับความรัก ด้วยสมบูรณ์แบบที่สุด ทำทุกอย่างให้คนรอบข้างหรือคนที่เขารักคนนี้ที่กำลังจะจากเขาไปนี่ให้มีความรักที่สุดนะ
แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแสนสั้น ที่เขาได้อยู่เคียงข้างเธอ แต่นี่คือความรักและการดูแลที่ใครหลายคนมองหามาชั่วชีวิตมิใช่หรือ
ครบพอดี วันสุดท้ายก็ไม่ได้จากนี้ไปไหนนะ นี่คือความรัก ความรักที่ทรงพลังที่อธิบายให้ท่านฟังมาทั้งหมดก็คือความรักจะทำให้เราชนะทุกสิ่งได้ ก็ให้เป็นของขวัญนะฮะไม่ได้ให้กินนะ ดอกไม้เมื่อกี้เนี่ย ความรักของเพื่อนร่วมงานเป็นยังไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฉันทำไม กูเนี่ยคนปิด
สิ่งที่มีค่าที่สุด อยู่ข้างใน
คนทำนี่ทำดีมากนะคือมันอยู่ข้างในจริงๆข้างนอกหาไม่เจอ
1 ศตวรรษน้ำใจ 100 ปีธนา
คือทุกที่ครับมีความรักหมดทุกที่ไม่มีที่ไหนไม่มีความรักนะ ความรักของพี่น้อง น้องข้ามไปไม่ได้ พี่จะช่วยยังไง
คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน
คือความรักนี่มันทรงพลังกว่าอย่างอื่นท่าน
เดินกันไปไม่เคยจะ
ไม่ใช่เหยียบเฉพาะตัวนะเหยียบหัวด้วย หัวก็เหยียบท่านไม่ได้เอาสุดท้ายแล้วเราจะได้พัก ปีที่แล้วเนี่ยใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ถือว่าไม่ได้ดูโทรทัศน์ ชื่ออะไรท่าน ไบเบิล ไบเบิลเนี่ยอยู่อนุบาล3นะอายุ5 ขวบ แม่เป็นโรคมะเร็ง น้องก็ตัวเล็กๆชื่อเมลเบิร์น เด็กอายุ5 ขวบอยู่อนุบาล3แต่ทำหน้าที่เหมือนอายุ25 ปีเพราะต้องหาเงินช่วยพ่อมารักษาแม่3 โมงเย็นเลิกเรียนไปร้องเพลงในร้านอาหารถึง3 ทุ่มกับพ่อทุกวันนักข่าวถามไบเบิลพ่อบังคับมาหรือเปล่าไม่ผมเป็นลูกนักดนตรีผมร้องเพลงหาเงินช่วยแม่ด้วยตัวเอง อะไรที่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่ต้องเล่นเกมต้องอยู่กับเพื่อนต้องนอนแต่หัวค่ำผลักดันให้เขามีพลังอย่างมากมายนอน3 ทุ่มเกือบ1 ปี เพื่อหาเงิน ความรักครับ ความรักที่มันสูงค่าเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดในโลกใบนี้ โอ้นี่ไม่ธรรมดานะ ดูลีลาดูลีลา มือปุ๊บหน้าเห็นไหมท่านเอาเงินใส่ไว้ในไหนครับ กีตาร์เด็กผู้ชายคนนี้ใจแน่วแน่ว่าเงินที่เกิดขึ้นไม่ใช่ของเขาแต่เงินที่เกิดขึ้นคือเงินรักษาแม่หรือซื้อนมให้น้องถ้าเป็นลูกหลานเราเป็นไงให้ปุ๊บเราใส่ที่ไหน ใส่กระเป๋าเราขอคืนมันยังไม่ให้เลย เด็กผู้ชายคนนี้ทำไมจิตใจแน่วแน่ขนาดนี้ไม่ได้โลภอยากได้เงินเลยนะ สาเหตุเพราะความรักท่าน แล้วก็จะสรุปสัก3 นาทีในช่วงเช้าที่จะเบรก
แปลกใจ
สุดท้ายพระอาจารย์ก็ยังจะบอกว่า
นานเท่าไร
มรรควิธีข้อสุดท้ายคือการให้ความจงคิดเสมอว่าความรักจะชนะทุกสิ่ง
ไม่อาจ
วันนี้พระอาจารย์ไม่รู้ว่าชีวิตของท่านจะมีสุขหรือมีทุกข์มากกว่ากันแต่อยากจะบอกท่านว่าเรามีชีวิตอยู่ด้วยความรักท่าน ความรักเท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านได้
เมื่อใจ